สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับครูณัชชารัตน์เหมาะสนาน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้เราจะเรียนเรื่องการลบโดยการเปรียบเทียบที่ตัวตั้งไม่เกิน 10 นะคะ มาเปรียบเทียบจำนวนก่อนค่ะ คนที่ 1 โยนลูกเต๋าขึ้นหน้า 2 กับ 3 รวมกันเป็น 5 หยิบตัวนับ 5 ตัวค่ะ คนที่ 2 โยนลูกเต๋าขึ้นหน้า 4 กับ 5 รวมกันเป็น 9 หยิบตัวนับ 9 ตัว เรามาดูการเปรียบเทียบกันได้ดังนี้นะคะ นักเรียนดูตัวนับของคนที่ 1 ตัวนับของคนที่ 1 มีอยู่กี่อันคะ 5 อัน 1 2 3 4 5 ตัวนับของคนที่ 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 คนที่ 1 ได้ตัวนับ 5 อัน ส่วนคนที่ 2 ได้ตัวนับ 9 อัน ซึ่งคนที่ 1 ได้ตัวนับน้อยกว่าคนที่ 2 อยู่ 4 อัน จริงไหมคะ นักเรียนดูตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ คนที่ 1 ส่วนที่ขาดหายไป 4 อันใช่ไหมคะ เรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้ค่ะ เราก็เอา 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ การเปรียบเทียบของคนที่ 2 เนาะ เมื่อกี้เปรียบเทียบของคนที่ 1 นะคะ เรามาดูนะ คนที่ 2 ได้ตัวนับ 9 อัน ส่วนคนที่ 1 ได้ตัวนับ 5 อัน ซึ่งคนที่ 2 ได้ตัวนับมากกว่าคนที่ 1 อยู่ 4 อัน จริงไหมคะ หนูมาดูคนที่ 2 ตรงนี้นะคะ นี่มากกว่าคนที่ 1 อยู่ 4 อันจริงไหมนี่ค่ะ นี่ที่มันตรงกับช่องที่มันขาดหายไปเห็นไหมคะ มากกว่าอยู่ 4 อัน ซึ่งเรามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบได้ดังนี้ค่ะ ก็คือ 9 ลบ 5 เท่ากับ 4 นะคะ ต่อไปค่ะ มาดูแก้วกับจานนะคะ มาดูสิคะ มีแก้วกี่ใบคะ นักเรียนลองนับดูสิลูก มีแก้วอยู่ 5 ใบ มีจานอยู่กี่ใบคะ 3 ใบ 5มากกว่าหรือน้อยกว่า3คะ5ก็ต้อง มากกว่า3อยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ5มากกว่า3อยู่เท่าไรคะ นักเรียนก็ดูนะนี่ดูแก้วกับจานนะคะ5มากกว่า3อยู่เท่าไหร่คะเท่าไหร่คะ นี่ค่ะส่วนที่มันไม่มีจานก็คือ2ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ3น้อยกว่า5อยู่เท่าใดคะ มาดูจานนะคะจานอยู่ฝั่งนี้นะ3จานมี3น้อยกว่า5อยู่เท่าไหร่คะดูส่วนที่มันไม่มีส่วนที่มันไม่ตรงกันก็คือเท่าไหร่คะ2นั่นเองนะคะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบก็คือเอา5ค่ะ5คือแก้วเนาะมาลบกับ3 3คือจาน5ลบ3ก็เท่ากับ2การลบเป็นการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันเท่าไหร่ นะคะคราวนี้เรามาดูปลากับนกค่ะมีปลาทั้งหมด6ตัว มีนก6ตัว มีจำนวนปลาเท่ากับจำนวนนกเลยใช่ไหมคะเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะก็คือ6ลบ6เท่ากับ0ค่ะ สรุปนะคะการเปรียบเทียบจำนวน2จำนวนว่ามากกว่ากันหรือน้อยกว่ากันเท่าไรทำได้ด้วยการลบค่ะโดยจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับเป็นตัวตั้งนะคะจำนวนที่น้อยกว่าเป็นตัวลบจำไว้นะคะถ้าลบต้องเอาตัวมากกว่าเป็นตัวตั้งนะเอาตัวมากกว่าเป็นตัวตั้งตัวน้อยเป็นตัวลบนะคะ ต่อมาเป็นใบงานค่ะคุณครูมีใบงานให้นักเรียนทำ3หน้าด้วยกันนะคะ นี่แล้วก็มีรูปภาพบอกง่ายต่อการนับ <laughs> นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะวิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ